MGC-ASIA จัดงาน USM five Years Celebration ฉลองครบรอบ ห้า ปี Harley-Davidson สุดยิ่งใหญ่ บริษัท ยู เอส Motorbike จำกัด ผู้แทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ Harley-Davidson อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน หรือ MGC-ASIA ฉลองครบรอบ ห้า ปี ในการดำเนินธุรกิจ ชวนสาวกและแฟนๆ Harley-Davidson มาร่วมงาน USM five Years Celebration ณ โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจร Harley-Davidson สาขาธนบุรี เติมเต็มความสนุกผ่านหลากหลายกิจกรรมสุดมัน ทั้งการเฉลิมฉลอง คอนเสิร์ต จัดแสดงมอเตอร์ไซค์รุ่น Road Glide Special หนึ่งร้อยยี่สิบ Anniversary การทดลองขับ Harley-Davidson รุ่นต่างๆ พร้อมหยิบยื่นแคมเปญสุดคุ้มค่า ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมศกนี้
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ส่งมอบนะครับรถจำนวนมากนะครับให้กับลูกค้าแล้วก็ดูแลนะครับในส่วนของบริการหลังการขายเนี่ยให้กับลูกค้า เป็นจำนวนมากนะครับที่ชอบในแบรนด์ Harley-Davidson นะครับและในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เรามาร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับในงาน USM five Year Celebration นะครับก็โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับว่าปีนี้ Harley-Davidson เนี่ยฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วยนะครับ อย่างวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะมีรถเป็นตัว Anniversary พิเศษนะครับสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Ultra Limited นะครับหนึ่งร้อยสิบ ปี Anniversary นะครับซึ่งเป็นรถ Limited Edition นะครับอยากให้ทุกคนได้เข้ามาชมนะครับแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากนะครับทุกท่านได้เข้ามาใช้บริการนะครับทีมงานผมทุกคนเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะรับใช้ทุกท่านอย่างเต็มที่นะครับผมขอบคุณมากครับ